หงุดหงิดง่าย กังวล กลัว กระวนกระวายใจ ควบคุมตัวเองได้ยากเวลาอยู่ในสถานการณ์กดดัน หรือมีความขัดแย้ง ฝึกหายใจก็แล้ว ฝึกนั่งสมาธิก็แล้ว หายใจแบบ สี่ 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 เจ็ด แปด เข้าพุทออกโท ท้องป่องท้องยุบ ฝึกมาหมดทุกวิธีแล้ว แต่ทำไมยังควบคุมตัวเองไม่ได้ ที่เป็นแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าคุณฝึกไม่มากพอนะ แต่เป็นเพราะคุณยังไม่รู้วิธีการตั้งสติอย่างถูกวิธี โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคแพนิคนะครับ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะ ในคลิปนี้นะครับ จะมาอธิบายทุกขั้นตอนเลยในการฝึกตั้งสติอย่างถูกวิธีนะครับ สามารถเอาหลักการในคลิปนี้เนี่ยไปปรับใช้กับทุกวิธีที่คุณเคยใช้มาก่อนได้เลย แต่ถ้าไม่เข้าใจหลักการต่อไปเนี้ย เวลาเราฝึกกี่รอบก็แล้วแต่เนี่ย มันจะไม่นิ่ง มันจะรู้สึกไม่สงบได้ตามที่เราต้องการ เป็นยังไงมาดูในคลิปครับ สวัสดีครับ ผมหมอประภัทรนะครับ ผมเป็นหมอที่มีความตั้งใจอยากจะนำศาสตร์การบำบัดเยียวยาจิตใจขั้นสูงเนี่ยมาย่อยให้เข้าใจง่าย เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเกิดความสงบและความเข้าใจในชีวิตมนุษย์อย่างแท้จริงครับ เอาจริงๆเลยนะครับ ผมสารภาพเลยว่า ก่อนที่ผมจะได้มาศึกษาเรื่องของการทำจิตบำบัดการเยียวยาจิตใจเนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งเลยนะที่ปล่อยให้ชีวิตตัวเองเนี่ยอยู่ภายใต้การไม่มีสติเนี่ยแทบจะหลายปีต่อเนื่องมาตลอดนะครับ ปล่อยให้ตัวเองกังวลมากๆโดยไม่รู้ตัวเลยว่านี่คือความกังวล ปล่อยให้ตัวเองกลัว ปล่อยให้ตัวเองกดดัน ปล่อยให้ตัวเองตื่นเต้น โดยที่ไม่เคยรู้เลยว่ามันมีความรู้สึกเข้มข้นเหล่านี้อยู่ข้างในจิตใจ ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้การเรียนหมอของผมเนี่ย ผมบอกเลยว่าขรุขระแล้วก็ลำบากมากๆเลยในช่วงเวลานั้นนะครับ รวมถึงปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ดีเลย ผมเป็นคนที่เบื่อกับการมาภาวนามานั่งสมาธินานๆ มากำหนดลมหายใจเข้าพุทออกโทอะไรต่างๆนะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมค่อนข้างแอนตี้เรื่องแบบนี้มากเลย เพราะผมรู้สึกว่ามันเสียเวลานะ เราเอาเวลาไปทำอะไรที่แบบมัน productive ดีกว่านะครับ ก็หา how to นะ ดูอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับ ดูนั่นดูนี่ไปนะครับ ที่เขามาสอนที่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ ที่ช่วยให้เราเก่งขึ้นในหลายๆด้าน แต่สุดท้ายแล้วนะครับ พบว่านะ self awareness เนี่ย skill เนี้ยจริงๆมันเป็นพื้นฐานของเกือบทุกหลักสูตรในการพัฒนาตัวเองเลยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่การนั่งสมาธิ และยิ่งเรียนเรื่องของการบำบัดจิตใจเนี่ยนะ การเรียนการทำซาเทียเนี่ย โอ้โห พอมองเห็นเป็นฉากๆเนี่ย ยิ่งพบว่า โอ้ เราสามารถทำในรูปแบบอื่นที่มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบ เออ กำหนดลมหายใจเข้าพุทออกโทได้อย่างเดียว แต่ทั้งนี้นั้นขอ disclaim ก่อนว่า ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะดูถูกวิธีไหนวิธีหนึ่งนะครับ แนวทางการพุทธก็สามารถทำในแนวทางนั้นได้ เพียงแต่ว่าหลักการที่จะเล่าในคลิปนี้เนี่ยนะครับ มันสามารถหยิบเอาไปใช้กับทุกหลักการที่ทุกคนเคยฝึกมาได้หมดเลยนะครับ รวมไปถึงนะ หลักการที่คุณหมอหลายๆท่านเนี่ยจิตแพทย์หลายท่านเขาสอนคนที่เป็นโรควิตกกังวล คนที่นอนไม่หลับ หรือคนที่มีความเครียดเนี่ยสอนในการฝึกหายใจเนี่ยมันก็จะมีอะไรฮะ มี สี่ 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 ใช่ไหมครับ หายใจเข้า สี่ วินาที แล้วก็กั้นไว้ สี่ วินาที แล้วก็หายใจออก สี่ วินาที แล้วก็กั้นไว้อีก สี่ วินาที อ่า อันนี้คือการหายใจแบบ สี่ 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 นะ หรือ สี่ เจ็ด แปด ก็คือหายใจเข้า สี่ วินะ กลั้นไว้ เจ็ด วิ แล้วก็หายใจออก แปด วินะครับ ก็มันก็จะมีหลากหลายมากเลยนะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่พูดเรื่องของการหายใจเนี่ย อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างวิธีการนะครับ ในการฝึกตั้งสติ เพียงแต่ว่าหลักที่หมอจะสอนต่อไปนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นแก่นเลยนะ มันไม่ใช่เปลือก มันเป็นแก่นเลยนะครับ ซึ่งเอาไปใช้ได้กับทุกวิธีนะ จะพุทธหรือจะวิธีที่คุณหมอจิตแพทย์เขาสอนก็ได้ เดี๋ยวลองค่อยๆตามกันมานะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา exercise กันหน่อยนะครับ วิธีเรียนในเรื่องของ awareness เนี่ย การเรียนให้เข้าใจง่ายที่สุดเนี่ย คือการทดลองทำเลย เดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมกันเลยนะครับ เราจะเริ่มจากเรายกตัวอย่างสถานการณ์นะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ คือการจำลองสถานการณ์ อยากให้ทุกคนลองหลับตานะครับ นึกถึงนะครับ เหตุการณ์ที่เรากับใครสักคนหนึ่งเนี่ย เกิดความขัดแย้ง หรือว่าทะเลาะกัน ทุกคนลองพยายามนึกถึงเหตุการณ์นั้นโดยที่มองให้เห็นภาพในเหตุการณ์นั้นชัดๆเลยนะ อาจจะเป็นการทะเลาะกันของเรากับคนในครอบครัวของเรา ที่ขัดแย้งกันเป็นประจำ อาจจะเป็นผู้ร่วมงานของเรา หัวหน้าเรา หรือลูกน้องเรา ที่มีความไม่เข้าใจกัน หรืออาจจะเป็นคนที่เรารัก เราหวังดี แต่เขาไม่เข้าใจเรา ไม่ว่าเราจะขัดแย้งหรือทะเลาะกับใคร ลองเลือกเหตุการณ์หรือฉากใดฉากหนึ่ง ที่เรารู้สึกกระทบกับจิตใจเรามากที่สุด เหตุการณ์ที่ทำให้ใจเรารู้สึกแย่มากที่สุด ลองมองภาพเหตุการณ์นั้นให้ชัดๆ ในฉากนั้นเรากำลังทำอะไร กำลังขัดแย้งกับใคร กำลังเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นในใจ ประโยคไหนของเขาที่กระทบใจเรามากที่สุด ประโยคไหนของตัวเราเอง ที่กระทบทั้งเราและเขา เสร็จแล้วนะครับ ถ้าทุกคนนึกออกแล้วเนี่ย เห็นภาพเหตุการณ์ชัดเจนแล้วนะ ลองเขียนลงในกระดาษหน่อยนะครับ ลองเทคโน้ตหน่อยว่า เหตุการณ์เนี้ยที่เราเลือกมามันคือเหตุการณ์อะไร เกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือการสำรวจตัวเรา และก็การอนุญาต การสำรวจตัวเราเนี่ยทำได้สามวิธีนะครับ อันนี้เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับ เริ่มจากวิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือการสำรวจที่ใจของเราโดยตรงนะครับ ทุกคนลองอยู่กับเหตุการณ์ในวันนั้นนะ ของทุกคนนะ แล้วก็ลองมองตัวเราในวันนั้นนะ และเราลองมองดูว่าตัวเราในวันนั้น ณ ตอนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะ ในใจอ่ะ เขากำลังรู้สึกอะไรอยู่ ถ้าใครที่มีความเขาเรียกว่าคุ้นชินกับการอยู่กับความรู้สึกตัวเองเนี่ย มันจะชัดมากเลย บางคนอาจจะรู้สึกหงุดหงิด บางคนอาจจะรู้สึกโกรธ หรือบางคนอาจจะรู้สึกเสียใจ บางคนอาจจะรู้สึกผิด บางคนอาจจะรู้สึก ท้อแท้ บางคนอาจจะรู้สึก กลัว ไม่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกอะไรที่เกิดขึ้นในใจนะ ทุกคนลองลองเขียนดูหน่อยว่าความรู้สึกนั้นคืออะไรสำหรับใครที่ไม่ค่อยคุ้นชินในเรื่องของการสัมผัสความรู้สึกในใจตัวเองแบบว่าไม่รู้ว่าเอ้ยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วฉันรู้สึกอะไรวะ ลองมองตัวเองเนี่ย เป็นอีกคนหนึ่งนะลองอยู่กับเหตุการณ์เนี้ยนะก็คือลองหลับตาแล้วนึกภาพให้มันชัดแล้วมองว่าตัวเราอ่ะ เป็นตัวละครอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่เรา เราที่นั่งอยู่เนี่ยที่กำลังนั่งฝึกกันอยู่เนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งส่วนคนนั้นน่ะเป็นอีกคนหนึ่งสองคนนี้เป็นคนละคนกันนะลองมองแบบนี้นะครับแล้วก็ลองมองว่าในเหตุการณ์นั้นน่ะ คนนั้นน่ะที่แสดงเป็นเราอ่ะนะ สีหน้าท่าทางเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วจากสีหน้าท่าทางแบบนั้น คนคนนั้นน่าจะ รู้สึกอะไรในใจเขานี้ขอนิยามนิดนึงนะครับคำว่าความรู้สึกในจิตใจเนี่ยความหมายก็คือ มันจะเป็นคำคำเดียวอะที่บรรยายสภาวะจิตใจนะครับเหมือนที่หมอยกตัวอย่างคำเมื่อกี้เช่น เราหงุดหงิด เรากังวลนะ กลัวนะ โกรธ รำคาญนะ เสียใจ รู้สึกผิด ท้อแท้ กังวล กลัว เบื่อ เซ็ง สงสัย อาจจะมีขึ้นมาได้หลายความรู้สึกในเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งซึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าเราลองค่อยๆเลือกอันที่เรารู้สึกว่ามันกระทบใจมากที่สุดนะเช่นถ้าจะมีคำคำหนึ่งที่บรรยายความเป็นจิตใจเราในขณะนั้นน่ะคือคำว่าอะไรถ้าทุกคนเลือกได้แล้วลองเขียนลงในกระดาษดูนะครับสมมุตินะครับว่าเราได้มาคำว่า กลัว นะหรือกังวลนะในเหตุการณ์นั้นเรากลัวเรากังวลมากเลยตอนที่เรามีปัญหาขัดแย้งกับใครสักคนเนี่ยเรามาฝึกพูดแบบนี้กับตัวเองบ่อยๆนะว่า ฉันกำลังรู้สึก กลัว กังวล ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมชาติ ฉันเก่งมากแล้วที่เห็น หายใจช้าๆ แล้วเราก็ค่อยหายใจ ไม่ต้องพูดเหมือนเป๊ะก็ได้นะ แต่ keyword คือบอกตัวเองว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรนะครับ แล้วก็บอกตัวเองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะ เราไม่ได้ผิด เราไม่ได้ไม่ใช่เป็นความผิดของเราอะที่เรารู้สึกแบบเนี้ย เสร็จแล้วก็ค่อยๆหายใจช้าๆ วิธีที่สองนะครับ ก็คือสำรวจที่ร่างกายนะครับอ่ะทุกคนลอง มองภาพตัวเองในเหตุการณ์นั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าลองหลับตามองให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะ ทีเนี้ยลองอนุญาตให้ความรู้สึกมันเกิดขึ้นเต็มที่เลย ไอ้คำที่เราเขียนเมื่อกี้ลงในกระดาษ ไอ้ที่เราได้มาคำหนึ่งความรู้สึกในใจอ่ะ หรือถ้าใครไม่รู้สึกในใจไม่เป็นไรนะ ลองเขียนไอ้ที่เราตั้งชื่อก็ได้อ่าสมมุติไอ้ความรู้สึกแอนนาเนี่ยนะอ่า แล้วลองนึกถึงเหตุการณ์นั้นให้มันชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น ลองมองดูหน่อยว่า ตัวเราในวันนั้นน่ะ ความรู้สึกอะไรมันเกิดขึ้นในร่างกาย หรือ ในร่างกายของตัวเราคนนั้นน่ะมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นในวันนั้นบ้าง แล้วลองเขียนบอกตัวเองหน่อย ซึ่งปฏิกิริยาที่จะเจอได้บ่อยนะครับ เช่นบางคนนะเวลาเกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นนะครับ ก็จะมีปวดหัวนะ บางคนมีรู้สึกมึนหัว บางคนมีรู้สึกเหนื่อยใจสั่นนะหายใจไม่อิ่มนะบางคนมีชาตามมือตามเท้าอย่างเงี้ยนะครับ บางคนมีเหงื่อแตกตัวเย็นนะครับ ส่วนอาการของเราเนี่ยที่เกิดขึ้นมันคืออะไร เราลองเขียนมาให้ตัวเองรู้หน่อย แล้วก็เขียนต่อด้วยนะนิดนึงว่า อาการเหล่านี้นะ นี่แหละคือสัญญาณเตือนของฉัน แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ลองฝึกพูดกับตัวเองบ่อยๆนะ ในเรื่องของอาการทางกายนะ ว่าสมมตินะว่ามันเป็นคำว่าปวดหัวเนาะ ถ้าณตอนนั้นอาการปวดหัวเรามาตอนที่เราขัดแย้งเนี่ย ก็อาจจะลองพูดกับตัวเอง อาจจะลองจับไปที่หัวของเราด้วยก็ได้นะครับนะ จับไปที่หัวของเรา แล้วก็ลองพูดกับหัวของเรานะว่า ฉันกำลังรู้สึกปวดหัว อาการปวดหัวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมชาติ ฉันเห็นแล้ว ฉันเก่งมากแล้ว หายใจช้าๆ อ่าอะไรแบบนี้ ในร่างกายของคนเราเนี่ยนะครับ มันมีความอัศจรรย์อย่างหนึ่งนะทุกคน เพราะว่า ร่างกายกับจิตใจเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ได้ ด้วยระบบฮอร์โมน แล้วก็ระบบสารสื่อประสาทต่างๆมากมายนะครับ ผ่านกลไกของฮอร์โมนและความรู้สึกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเกิดความรู้สึกทางกายเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะแทบจะ เก้าสิบเก้าจุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มักจะมีความรู้สึกทางใจ ร่วมมาด้วยเสมอ เพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยาที่ ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันนะแล้วก็วิธีที่สามนะครับในขั้นตอนของการสำรวจตัวเองเนี่ย ก็คือการสำรวจผลกระทบนะครับ วิธีนี้ช้าแต่ได้ผลชัวร์นะแต่ว่าช้าเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่ ไม่ค่อยได้สังเกตตัวเอง มีแต่สนใจคนรอบข้างเป็นห่วงทุกคนมากเลยนะความรู้สึกของทุกคนเนี่ยสำคัญกว่าความรู้สึกของใจตัวเองเสมออะไรเงี้ยนะครับคนที่มี mindset แบบเนี้ยนะ มักจะสำรวจตัวเองน้อยนะครับก็จะไม่ค่อยถนัดสองวิธีแรกวิธีนี้ทำยังไงนะครับวิธีนี้ก็คือ การที่ เรามาดูผลกระทบหลังจากเหตุการณ์นั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะยกตัวอย่างนะเราลอง กลับไปมองที่โจทย์ของเรานะจำลองเหตุการณ์ไอ้อันเดิมอ่ะนะเหตุการณ์ที่เราเขียนลงในกระดาษตั้งแต่ข้อตั้งแต่อันแรกเลยนะตั้งแต่ขั้นแรกอ่ะนะ เราลองมองดูนะครับลองอยู่กับเหตุการณ์นั้นสักแป๊บหนึ่ง แล้วเรามองดูว่า คนที่อยู่ตรงหน้าเราอ่ะ เขาคือผลกระทบจากที่เราพูดกับเขาใช่ไหม เขาเป็นยังไงบ้างสีหน้าท่าทางเขาเป็นยังไงบ้าง เขาร้องไห้ไหม หรือเขาโกรธมากๆเลยไหม หรือเขาดูกังวลดูกระวนกระวายใจไหม หรือเขาดูเป็นยังไงเมื่อ เราปฏิบัติกับเขาแบบนั้นหรือ หน้าที่การงานของเรา หลังจากนั้นเป็นยังไง สมาธิของเราในการทำงาน เป็นยังไงสิ่งเหล่านี้คือผลกระทบทั้งหมดเลยหรือบางคนนะอาจจะมีเรื่องของการทำร้ายข้าวของ ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเราเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ลองค่อยๆมองมันอย่างละเอียดขึ้นจากเหตุการณ์นั้นนะแล้วเราจะพบว่าโอ้เนี่ยทั้งหมดเนี้ยมันคือผลกระทบเนาะ เมื่อเราเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับขอให้ เข้าใจแล้วก็จำไว้เลยว่า เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือสัญญาณเตือนคือผลกระทบจากที่เราเป็นแบบเนี้ย โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราเข้าใจเลยสมมติสมมติว่าปัญหาของเราคือเราชอบทะเลาะกับแฟนแล้วแฟนก็ร้องไห้อย่างนี้เนาะเพราะเราแบบอาจจะเผลอพูดแรงไปตอนที่เราอารมณ์ขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้กลับมารีมายตัวเองเลยว่า แฟนร้องไห้เท่ากับอะไรเท่ากับเราขาดสติ นะครับพอเรารู้ว่าเราขาดสติเราก็ค่อยๆมานั่งไล่ นั่งทำแบบเนี้ยแบบฝึกหัดแบบที่หมอพาทำเนี่ย นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสร็จแล้วก็ลองวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองลองค่อยๆอนุญาตค่อยๆรับรู้ค่อยๆสำรวจหมอทวนอีกทีนึงนะครับ ในขั้นที่สองที่เราทำเนี่ยคือเราแค่สำรวจนะก็คือแค่รับรู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในความรู้สึกของเราในใจ ในร่างกายแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ หรือใครจะย้อนย้อนมาก็ได้นะดูผลกระทบก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยดูที่ กายแล้วค่อยดูที่ใจก็ได้ ไม่ผิดเลยว่าเราจะเลือกวิธีไหนขอให้รับรู้ keyword ของขั้นที่สองก็คือการรับรู้และอนุญาตนะครับทุกคนยังไม่ต้องทำอะไรที่มากกว่านั้นนะขั้นตอนที่สามนะครับก็คือการเชื่อมโยงและยอมรับนะครับ การเชื่อมโยงและยอมรับคืออะไรนะมันก็คือไอ้ประโยคที่หมอชวนทุกคนพูดนั่นแหละนะ สมมุติว่าเราจับความรู้สึกทางใจตัวเองได้ว่าเรากำลังหงุดหงิดเราก็พูดกับตัวเองว่า ฉันกำลังรู้สึกหงุดหงิด ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ เราเห็นแล้วเราเก่งมากแล้ว หายใจช้าๆแล้วเราก็หายใจจริงๆนะ เดี๋ยวอาการจะค่อยๆดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ก็ ลองไปฝึกแต่งแต่งคำพูดเป็นของตัวเองเนาะแต่อย่าลืมว่า keyword มีสามอันนะครับ นะหรือจะเป็นความรู้สึกในร่างกายอาการในร่างกายก็เอามาพูดได้เหมือนกันแต่สำคัญคือต้องพูดนะเพราะถ้าเราไม่พูดเนี่ยสมองกับจิตใจแล้วก็ร่างกายเนี่ยมันไม่มีความเชื่อมโยงกันนะทุกคนแล้วก็เวลาพูดเนี่ยสำคัญคือไม่ใช่พูดให้มันจบๆไปแต่ละรอบ แต่เราลองค่อยๆพูดแล้วก็ ปรับให้มันค่อยๆช้าลงช้าลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะทำเนี่ยเหมือนใน อี พี ที่แล้วที่เราบอกเราตั้งใจจะลดระดับความว้าวุ่นจิตใจของเราลงใช่ไหม จากระดับสิบจะค่อยๆให้มันลดลงลดลงลดลงนะครับเพราะฉะนั้น จะสงบได้ยังไงล่ะนะเราก็ต้อง ช้าลง ต้องทำให้สบายมากขึ้นนะ ต้องทำให้มันผ่อนคลายมากขึ้นขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือการฟังเสียงความสงบ นะครับ การฟังเสียงความสงบคืออะไรหลังจากที่เราพูดกับตัวเองเหมือนในขั้นตอนที่สามเนาะเราพูดไปแล้วว่าโอเคฉันรู้สึกแบบนี้แล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติหายใจช้าๆใช่ไหมครับเราเห็นแล้วเราเก่งมากแล้วเนาะเราพูดไปแล้วเนี่ยให้เรากลับมาสำรวจตัวเองอีกรอบหนึ่งนะมันก็จะคล้ายๆกับการวนกลับมาในขั้นที่สองอีกรอบหนึ่งนะ วนมาว่าไงวนมาว่า โอเค พูดไปแล้วเนี่ยรอบแรกเนี่ย เราเป็นยังไงคำว่าเราเป็นยังไงคือ การหายใจเป็นยังไง เสียงที่เราพูดเป็นยังไง นะแม้กระทั่งพูดในใจน้ำเสียงที่เราพูดกับตัวเองเป็นยังไง เร็ว ช้า เร่ง หรือสงบ นะ ผ่อนคลายหรือกดดัน นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมไปถึงการหายใจของเราด้วยนะ เราหายใจเร็วไหมหายใจดูสบายไหม ร่างกายของเราเนี่ยตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ย มีส่วนไหนตึงบ้าง มีส่วนไหนมันเค้น มีส่วนไหนมันยังไม่ได้รับการสำรวจการดูแลจากเรา นะ ขั้นที่สี่นี่คือการฟังว่าส่วนไหนมันผ่านแล้วอะว่างั้นเถอะส่วนไหนมันสงบแล้ว ถ้าเราฟังแล้วเราเห็นว่ามันยังมีบางส่วนที่ยังไม่สงบ เราก็เป็นไงครับก็แค่กลับมาสำรวจขั้นที่สองใช่ไหมสำรวจว่าโอเคส่วนไหนยังไม่ดี เราก็เอามาพูดต่อในขั้นที่สามโอเคไหมสมมุติยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมเลยสมมุติว่าณตอนนั้นเนี่ย หมอมีความรู้สึกว่าหมอกังวลมากๆเลยนะ หมอก็จะพูดกับตัวเองแบบนี้ ฉันกำลังรู้สึกกังวล อาการที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมชาติ ฉันเห็นแล้ว ฉันเก่งมากๆแล้ว หายใจช้าๆ สมมุติถึงจุดนี้หมอสังเกตว่า ใจหมอมันเต้นมากเลยแล้วก็ หลังหมอเนี่ยมันยังมีความแบบตึงมันมีความตั้งใจเกินหมอก็จะเอากลับมาพูดกับตัวเองอีกรอบหนึ่ง ฉันกำลังรู้สึกใจเต้น อาการที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมชาติ ฉันเห็นแล้ว ฉันเก่งมากๆแล้ว หายใจช้าๆ แล้วในระหว่างนั้นหมอก็จะพยายาม ผ่อนหรือว่าคลายไอ้จุดที่มันตึงลง โอเคไหมครับ เราฝึกทำแบบเนี้ยวนๆวนๆไป รับรองเลยนะ ความสงบมันจะค่อยๆมีมากขึ้นมีมากขึ้น สติเราจะเริ่มมากขึ้นมากขึ้นทีนี้นิดนึงนะครับนิดนึงสำหรับกระบวนการที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะอยากให้ตั้ง mindset ว่าไม่อยากให้พอใจง่ายๆ <laughs> นะครับหมายความว่าอย่างนี้หมายความว่าสมมุติว่าเราพูดแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราสงบแล้วแต่อยากให้แอบท้าทายตัวเองเล็กๆว่าเป็นไปได้ไหม ฉันทำอีกรอบหนึ่งให้ฉันสบายกว่านี้ ให้ฉันสงบกว่านี้ ให้ฉันนิ่งกว่านี้ นะถ้ารู้สึกนิ่งแล้วอ่ะลองท้าทายนิ่งกว่านี้ได้ไหมสงบกว่านี้ได้ไหมสบายกว่านี้ได้ไหม ช้ากว่านี้ได้ไหมมันจะเป็นการฝึกให้เราแบบยิ่งละเอียดมากขึ้นยิ่งช้ามากขึ้นยิ่งสงบได้มากขึ้นสรุปนิดนึงนะครับสรุปนิดนึงขั้นตอนนะในการอันนี้พูดถึงการฝึกนะทุกคนพูดถึงการฝึกนะการฝึกก็จะมีสี่ขั้นตอน ขั้นที่หนึ่งคือเราจำลองเหตุการณ์เพราะเราจะเอาโจทย์มาฝึกแบบฝึกหัดโอเคไหมอ่าก็คือแบบที่หมอพาทำนะ ขั้นที่สองคืออะไรฮะขั้นที่สองคือการสำรวจตัวเองขั้นที่สองก็จะประกอบไปด้วยสามวิธีใช่ไหมอันนี้แล้วแต่เราชอบวิธีไหนนะก็คือสำรวจ จิตใจสำรวจร่างกายสำรวจผลกระทบแล้วก็ขั้นที่สามนะครับก็คือการเชื่อมโยงเนาะใช่ไหมครับเชื่อมโยงกับไอ้ที่เราสำรวจเมื่อกี้นะแล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆผ่อนมันลงนะครับผ่านการพูดผ่านการหายใจช้าๆนะแล้วก็ขั้นที่สี่ขั้นสุดท้ายคือการฟังเสียงความสงบนะก็คือกลับมารีเช็คอีกรอบนึงว่าส่วนไหนสงบส่วนไหนยังไม่สงบนะครับส่วนไหนผ่านแล้วส่วนไหนได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ทุกคนเอาไปทำจริงขั้นที่หนึ่งมันจะไม่มีทุกคนนะเพราะเวลาเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเราไม่ต้องจำลองใช่ไหมมันมาเลยใช่ไหมมันมาเลยสำคัญอยู่ที่เราอะคุ้นชินกับกระบวนการนะเปล่านะถ้าเราคุ้นชินกับกระบวนการเนี่ยเราเอาไปทำแบบเป็นอัตโนมัติเนี่ยมันจะแบบไหลไปลื่นเลยนะครับ สมมุติโอ้ ร้อนใจมากตอนนี้ก็มาเลยจับรู้เลยว่าใจร้อนใช่ไหมอ่าแล้วเราก็พูดกับตัวเองหายใจช้าๆแล้วก็อยู่กับกระบวนการไปมันก็จะเหลือแค่สี่ขั้นตอนง่ายๆคือสำรวจใช่ไหมอนุญาตแล้วก็ยอมรับแล้วก็ปรับเปลี่ยน แล้วก็วนๆไปแบบนี้นะในชีวิตจริงเนี่ยอาจจะไม่ง่ายเหมือนที่เรานั่งทำตอนที่เราฝึกเพราะว่ามันมีความบริบทแวดล้อมมันส่งผลกับตัวเรามากเราอาจจะเป็นคนแคร์แวดล้อมเยอะมากแคร์ทุกคนหรือแคร์คนสำคัญหรือแคร์หน้าที่การงานแคร์บทบาทบางอย่างเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะสำรวจอนุญาตยอมรับแล้วก็กลับมาสำรวจอีกอนุญาตยอมรับสำรวจอนุญาตยอมรับอาจจะวนหลายรอบมาก ไม่ต้องตกใจนะ กว่าจะถึงขั้นสุดท้ายกว่าจะปรับเปลี่ยนได้ กว่าจะเห็นมากพอว่าตัวเอง กำลังไม่โอเคแล้วค่อยๆ slow down ค่อยๆช้าลงได้ ไม่ต้องกลัวเลยเราไม่ได้ทำผิดโอเคไหม นี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับ นะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องโทษตัวเองไม่ต้องแบบอุ้ยเราอุตส่าห์ทำขนาดนี้ทำไมมันไม่สงบไม่ช้าสักที เรามาถูกทางแล้วนะครับถ้ามันวนๆแบบนี้มาถูกทางแล้วนะ อย่าลืมว่าแค่เห็นเนี่ยเราก็ผ่านไปสองขั้นแล้วเนาะนะเราสำรวจและเรารับรู้แล้วใช่ไหมเราเหลือแค่เราอนุญาตเท่านั้นนะอนุญาตให้มันเกิดขึ้นเยอะๆแล้วก็ยอมรับมันเนี่ยมันก็จะค่อยๆพากันไปต่อได้หรือถ้าติดอยู่แค่สำรวจสำรวจสำรวจแค่รู้แค่รู้แค่รู้เนี่ยยกตัวอย่างคนที่เป็นแพนิคเนาะแบบโอ้ยใจเต้นใจสั่นกระวนกระวายจะตายรู้รู้เลยว่าเป็นเนี่ยคือติดอยู่ขั้นแรกอย่างเดียวเลยคืออยู่แค่สำรวจสำรวจสำรวจรู้อย่างเดียวแต่เราไม่ได้อนุญาตเราไม่ได้ยอมรับนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเนาะเราก็ผ่านมาขั้นหนึ่งแล้วใช่ไหมครับก็แค่ค่อยๆฝึก อย่างที่หมอบอกเลยตั้งแต่ อี พี ที่แล้วมันเป็นทักษะทุกคนฝึกได้นะครับ นะแล้วก็เราสามารถเอาวิธีนี้ไป apply ใช้กับทุกบริบทหรือว่าเขาเรียกว่าทุกวิธีที่เราเคยฝึกมาก่อนได้ เราจะนั่งสมาธิเราก็ทำอย่างนี้ได้โดยการเราสำรวจร่างกายไปด้วยสำรวจจิตใจเราไปด้วยอะไรเกิดขึ้นอนุญาตให้มันเกิดแต่ก็แค่มองเห็นมัน และก็ค่อยๆปรับมัน อ่าทวนอีกทีนึงนะสำรวจอนุญาต ยอมรับปรับเปลี่ยน นะครับ ทำได้ครบวงจรนี้นะไม่กี่รอบหรอกนะเราคูลดาวน์ลงแน่นอนสุดท้ายนี้นะครับก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์นะครับหรือว่า ใครดูแล้วเนี่ยได้เอาลองไปฝึกเอาไปปรับใช้เนี่ยแล้วมีความเห็นยังไงก็มาคุยกันได้นะครับหรือใครมีวิธีต่างๆที่เราอยากมาแชร์ประสบการณ์กันนะลองมาคุยกันได้เลยนะครับคอมเมนต์ใต้ลิงก์ได้เลย หรือถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแล้วก็ทีมงานได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจอยากจะฝึกหรืออยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องนี้อย่างจริงจังเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มา ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ